เครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนท์จากร็อกซ์เบอร์กี้และซูเปอร์ฟรุต รวมสารต้านอนุมูลอิสระสกัดเข้มข้นจากร็อกซ์เบอร์กี้และซูเปอร์ฟรุต ได้แก่ร็อกซ์เบอร์กี้ ลูกยอฮาวาย ซีบัคธอร์น ทับทิม แอปริคอต แอปเปิล มีค่าต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ SORAC สูงถึง 542,880 หน่วยต่อขวด 750 มิลลิลิตร ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ ทั้งยังได้รับรางวัลระดับโลก หากคุณเป็นคนสุขภาพดีที่ต้องการชะลอความเสื่อมแห่งวัย หรือมีพฤติกรรมที่เร่งความเสื่อม เช่นวัย 40 ปีขึ้นไป นอนดึก อ้วน กินอาหารปิ้งย่าง เครียด สูบบุหรี่ ไม่กินผักผลไม้ ไม่ออกกำลังกาย คุณสามารถเริ่มต้นดูแลตัวเองได้ทุกวัน เพียงดื่ม 25 มิลลิลิตรในตอนเช้า และอีก 25 มิลลิลิตรในตอนเย็น แต่หากคุณอยู่ในช่วงที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพ ก็สามารถดื่ม 50 มิลลิลิตรในตอนเช้า และอีก 50 มิลลิลิตรในตอนเย็น เครื่องดื่มซูเปอร์แอนตี้ออกซิแดนท์จากร็อกซ์เบอร์กี้และซูเปอร์ฟรุต สูตรเข้มข้น อร่อย ดื่มง่าย ดื่มได้ทุกวัน งานวิจัยต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ ปกป้องเทโลเมียร์ ซ่อมแซมเซลล์ ชะลอวัย ชะลอเสื่อม พร้อมรางวัลการันตีระดับโลก